สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของเจมส์ลาลีกานะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนทุกๆ ครั้งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดในเรื่องของคลิปใหม่ๆของทาง channel YouTube เจมส์ลาลีกานะครับ วันนี้การพรีวิวความพร้อมความเคลื่อนไหวนะครับของลาลีกาเดินทางมาถึงนัดที่ 33 นะครับ ในเกมที่ค้ำนูค่ำคืนวันนี้บาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่าครับ บาร์เซโลนา ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจ่อที่จะคว้าแชมป์เต็มทีแล้ว แต่พวกเขาก็ต้องการที่จะเดินหน้าเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะปิดเกมคว้าแชมป์ให้ได้โดยเร็วนะครับ วันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ขาดแค่เซจิโรเบโตคนเดียวนอกนั้น ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับในระบบ 4-3-3 ชาบีจะวางแทสตีเกนเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาชูสกุงเด้แบ็คซ้ายอัพ เป็นทางด้านของอเลคันโดบาลเดเซนเตอร์อาเดสคริสเตนเซนนะครับยืนกับโรนันอาราโฮตรงกลางเป็นชุดใหญ่ครับเฟรงกี้เดยองเปดรีและคาบุสเกตนะครับส่วนตัวรุกต้องลุ้นกันว่าอุสมันเดมเบเล่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับทางด้านขวาซ้ายเป็นปาโบกาบีแล้วก็หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่ายาโคบาอาราซาเต้มีปัญหาในการจัดทีมค่อนข้างเยอะไม่มียอนมอนกาโยล่ามิดฟิลด์ตัวคุมเกมที่ ติดโทษแบนนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในรายของนาโชบีดาวแบ็คขวาดาโกบราซานัทนะครับ มิดฟิลด์ตัวคุมเกมก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนดาบิดกาเซียเซนเตอร์ดีกรีทีมชาติสเปนก็ยังไม่พร้อมลงสนามซึ่งคาดว่ายาโคบะลาซาเต้จะไม่เสี่ยงเข็นลงมาเล่นนะครับเพราะว่าพวกเขามีเกมนัดชิงโกปาเดเลกับเรอัลมาดริดรออยู่ในวันเสาร์นี้แล้วนะครับในส่วนของการจัดทีมนะครับ ในระบบ 4-3-3 ก็จะมีไอตอร์เฟนันเดสเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาใช้รูเบนเปนย่านะครับส่วนแบ็คซ้ายเป็นมานูซานเจสเซนเตอร์อาดิดาเน่เอดันเดสยืนกับอูไนกาเซียด้านกลางใช้ปาโบอีบานเยสครับตัดเกมร่วมกันนะครับกับทางด้านลูคัสตอโร่นะครับตัวรุกวันนี้รูเบนกาเซียขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางทางฝั่งซ้ายให้ดาวรุ่งอย่างอีเกโบนีโตเล่นนะครับส่วนนั้นขวาใช้ชิมิอาบีลาหน้าเป้าเป็นอันเตบูดีเมียนะครับก็จัดทีมออกมาแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกักกักระมัดระวังนะครับสำหรับอาราซาเต้ตัวหลักก็ไม่พยายามใช้ทั้งหมดแล้วก็เชื่อว่าจะไม่เต็มที่นักเพราะว่ามีเกมนัดชิงโกปาเดเลกับเรอัลมาดริดรออยู่ในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ดังนั้นแล้วครับบาร์ซ่าซึ่งชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วก็ต้องพยายามรีบเอาชนะนะครับคว้าแชมป์ลาลีกาให้มาอยู่ในมือให้ได้โดยเร็วที่สุดน่าจะเป็นฝ่ายบุกอยู่ข้างเดียวนะครับเชื่อว่าโอซาซูน่ารับเราโต้ครับแต่บาร์ซ่าชุดนี้สมบูรณ์นะครับเกมรุกหลากหลายมีตัวเลือกให้ ใช้งานเยอะกว่าน่าจะเป็นฝ่ายไล่อัดเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ฟันธงว่าบาร์ซ่าจะชนะโอซาซูน่า 2-3-0 ครับ